อ่ะ แล้วก็จบรายการเพียงวันเพียงเท่านี้นะคะในวันนี้
พูดเพราะปะเหลาะแดก
วอร์มเสียงก่อนทำอาหารนิดนึง
เดี๋ยวนะมีฮี อย่างนี้ไหมคะ เอาไปต้มตรงนู้นสินะไม่จะผัดตรงนี้ไง
ก็มึงอะผิดเองที่มึงเอาหม้อเนี้ย
ไม่ได้เอาหม้อมาให้มึงดู
มึงทำกันเลยเหรอ
เดี๋ยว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 
อีกสักสอง อี พี กูว่ามึงเลิกคบมึงเลิกคบกันแน่ๆจริงอ่ะ
เกตเล่นละครไปกี่เรื่อง
มึงจำไม่ได้อ่ะ
กูจำได้สิบแปดเรื่องสิบแปดเรื่องใส่ไปสิบแปดช้อน
โอ้โหบ้าบอพอแล้วพอแล้ว ก้มต่ำเออ
ก็ต่ำเลยเดี๋ยวพี่เข้าตา
ก้มกระตากระตาก
เดี๋ยวพี่ถือทำ
เจี๊ยบบอกเลยว่ารายการออกเนี้ยปั๊บอะว่าโรงพยาบาลเชิญมึงออกนะโรงพยาบาลเชิญมึงออกนะ จริงๆ